Quality of work life นะฮะหมายความว่าทุกที่เนี่ยนะทำงานแล้วมีคุณภาพชีวิตดีมาก คุณว่าสิงคโปร์ชีวิตคุณภาพชีวิตดีไหมครับ ดีไหม คุณเชื่อไหมว่าวัดผลออกมาแล้วเนี่ยความสุขยังน้อยกว่าประเทศไทย นะฮะและประเทศไทยความสุขน้อยกว่าประเทศลาว เวลสิ แล้วตกลงแล้วความสุขมันอยู่ตรงไหนกันแน่ Quality of work life เขาดีกว่าเราป่ะ หรือ quality of life เขาดีกว่าเราป่ะคุณภาพชีวิตเขาดีกว่าเราป่ะ ก็เปล่าแต่ทำไมเขามีความสุขมากกว่าเขาบอกว่าพนักงานที่เบื่องานประสิทธิภาพแค่หนึ่งในสาม ความเหนื่อยล้าสามเท่า ความเหนื่อยล้ามันเกิดเพราะอะไร มันเกิดเพราะคิด เข้าใจนี้ไหมคะงั้นถ้าคุณคิดย้ำย้ำย้ำวันหนึ่งคุณคิดหมื่นครั้งนะ เป็นอย่างน้อยนะ หมื่นครั้งแล้วมันเหนื่อยไหมล่ะ เหนื่อยแล้วทำงานไหม ไม่ได้ทำเพราะมัวแต่คิดนะฮะแต่พวกที่สนุกกับงานมัน ส่วนมากจะคิดไหมไม่ค่อยได้คิดเลยเนาะทำด้วยความสนุกไงประสิทธิภาพสามเท่าความเหนื่อยล้าแค่หนึ่งในสาม ประทับใจนะครับประทับใจคนที่ คือผู้ที่เข้ารับการอบรมเนี่ยน่ารักมากนี่เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยในเวลาที่จำกัดเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้เร็วนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจประเด็นที่สามก็คือว่าถ้าให้ทำกิจกรรมปุ๊บเนี่ยนะฮะมีกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำให้เสร็จได้ภายในเวลาเนี่ยผมถือว่า เก่งมากนะครับ
คนลาออกกันเยอะทำให้คนในองค์กรเนี่ยไม่มีความสุขใช่ไหมครับเราวิเคราะห์ที่ว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้าง ที่เป็นสาเหตุของคนลาออกไม่อยากอยู่องค์กรนะครับอะไรเป็นสาเหตุหลักอะไรเป็นสาเหตุรองเราเอามาดูกันก่อนนะฮะ แล้วดูซิว่าประเมินดูว่าเราจะสามารถจัดกิจกรรม Happy Workplace เพื่อทำให้ คนอยู่กับองค์กรของเราเนี่ยได้อย่างไร นั่นหมายความว่าคนอยากอยู่ความสุขก็จะเกิดขึ้นทั้งระดับพนักงาน เอช อาร์ ก็จะมีความสุขเจ้านายก็จะมีความสุขนะครับเพื่อทำให้ result มันเกิดขึ้นนะครับ คือเคยคุยกับท่านคณาจารย์หลายๆท่านที่เป็นผู้อาวุโสที่ทำเรื่องของ Happy Workplace มาหลายๆปีแล้วเนี่ยนะครับก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเรามีการขับเคลื่อนเชิงนโยบายเนี่ยที่ครอบคลุม ทั้งพื้นที่อ่ะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเรายึด เป้าหมายของประเทศเป็นหลักเนี่ย เราทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสุขใช่ไหมครับฐานเดิมเนี่ยเรามีเรื่องของรอยยิ้มอยู่แล้วนะครับสังคมไทยเนี่ยน่าอยู่เพราะว่ามีรอยยิ้มใช่ไหมครับถ้ารอยยิ้มนั้นนะเป็นรอยยิ้มที่แบบมีความสุข โดยทุกคนเนี่ยดูแลกัน
โรงงานแทนที่จะเป็นที่ทำมาหากินกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยมันน่าจะเป็นสถานที่ที่จะบ่มเพาะผู้คนได้เพราะเขาก็มาแต่เช้าทำไมให้เขาทำงานอย่างเดียวล่ะทำไมเราไม่ปลูกฝังความดีงามไปด้วยล่ะเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับเปิดดูข่าวร้ายๆข่าวลบๆในทีวี นั่งจิบกาแฟหน้าหนังสือพิมพ์ที่พาดหัวข่าวอาชญากรรมขึ้นรถเปิดวิทยุคนจัดรายการประโคมข่าวเศรษฐกิจแย่ๆให้ฟังกลางวันก็ไปนั่งนินทาเจ้านายกับเพื่อนร่วมงานกลับมาบ้านก็หลับไปพร้อมกับละครตบตีกันวันๆตัวละครไม่ทำอะไรคิดแต่จะแย่งสามีคนอื่น แล้วเราก็ได้แต่นอนสงสัยว่าทำไมไม่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับฉันบ้างเลยวะ ครับไม่รู้สิชีวิตมันก็ชีวิตมันจะดีได้ยังไงในเมื่อเราเอาแต่ของแย่ๆพลังลบๆเข้าไปในความคิดของเรา
เด็กออเปอเรเตอร์ตอนจบมาอายุสิบแปดนะฮะ ทำงานด้วยสายตาอะไรเงี้ยถามว่าพอตอนอายุสี่สิบห้าสายตาจะดีเท่าเด็กอายุยี่สิบไหม ไม่ถูกไหม ช่างเชื่อมนะฮะเชื่อมงานเก่งมากเลยพออายุสี่สิบห้าตาเป็นไงฮะ ตายาวแล้วนะฮะเชื่อมลำบากแล้ว เกิดเป็นเรื่องเขาเรียกอะไรฮะ physical retirement แล้วตอนนั้นคุณทำอะไรกับเขาคุณก็ให้เขาออกถูกป่ะแล้วคุณก็ไปไง ไปจ้างคนใหม่ถูกไหมสดกว่าดีกว่าถูกไหม แล้วเขาถามว่าแล้วเขา เขาจบมาจากม หกอายุสิบแปดแล้วเขาเคยไปทำนาไหม เขาเคยไปทำอย่างอื่นไหมเขามีอาชีพอื่นไหม แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ถามว่าคุณคุณแฟร์เขาไหม
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมดีๆที่ทางสภาอุตสาหกรรมได้จัดขึ้นนะครับแล้วก็ได้รู้จักกับองค์กรอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นองค์กรที่แตกต่างจากสายอาชีพของเราสิ่งแรกเลยเนี่ยคือได้ connection ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนในสายอาชีพนะครับที่เป็นนักสร้างสุขเหมือนกันแล้วก็แตกต่างจากภาคงานบริการซึ่งของเราเองก็เป็นภาคบริการในด้านสุขภาพนะครับเราก็ได้รู้จักกับภาคบริการอุตสาหกรรมอื่นๆอีกนะครับซึ่งก็ถือเป็น connection ที่ดีครับ
อ่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราเห็นว่าความสุข ไม่ว่าใครก็แล้วแต่หรือองค์กรไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดความสุขเนี่ยทุกอย่างมันสามารถสรรสร้างขึ้นมาได้นะคะอันดับแรกเลยเนี่ยคือจะทำยังไง ที่จะขยายความสุขจากตัวเราไปสู่คนรอบข้างได้นะคะโดยการผ่านกิจกรรมต่างๆ ตอนนี้ของ ซี เอส เองเนี่ยมีการออกกำลังกายตอนเช้านะคะเป็นเป็น Happy Relax ด้วยแล้วก็ Happy Body ด้วยนะคะ
ถ้าเอาไปวิเคราะห์จุดดีจุดจุดด้อยของแต่ละองค์กร แล้วก็เอาจุดที่ด้อยกลับไปพัฒนาในองค์กร โดยการใช้ Map HR เข้าไปประสานในการในการทำโครงการน่าจะทำให้ กิจกรรมมันดีขึ้น
บรรยากาศในการอบรมเป็นไปด้วยความสนุกสนาน ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็มีเขาเรียกว่า action จริงๆในการทำงานนะคะ สามารถเอากลับไปใช้ได้เลย แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ย เนื่องจากว่าองค์กรหลากหลายทำให้เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆเยอะมาก
เราเองเราทำมามานานเหมือนกัน แต่ว่าการที่เอาระบบเข้าไปจัดการ หรือการวางแผนการจัดการต่างๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ระบบตรงนี้มาทำในครั้งต่อไปในการทำงานเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราเราจะมีระบบรองรับ มีการคิดที่เป็นกระบวนการ มีวิธีการที่สามารถตอบโจทย์ที่เราจะทำโครงการได้ เราน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กับโครงการเราได้มากขึ้น
การที่ได้รู้จักการวิเคราะห์องค์กรให้ถูกต้องอย่างเป็นหลักการเพื่อจะนำองค์กรไปสู่ความสุขให้ได้มากที่สุดนะคะ นอกจากนั้นการใช้ Map HR เนี่ยจะทำให้เราสรรสร้างโครงการต่างๆที่ตอบสนองปัญหาที่แท้จริงขององค์กรได้